สี่ ทรัพยากรสารสนเทศจากห้องสมุด ความหมายของทรัพยากรสารสนเทศจากห้องสมุดนั้น หมายถึงแหล่งแหล่งสารสนเทศทุกรูปแบบที่ห้องสมุดได้คัดเลือก จัดหาวิเคราะห์ และจัดรวบรวมอย่างเป็นระเบียบ ไว้ให้ผู้ใช้ค้นคว้าหาสารสนเทศที่ต้องการ และจัดบุคลากรบริการสารสนเทศ เพื่อคอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ เรามาดูประเภทของทรัพยากรสารสนเทศนะคะ แบ่งออกเป็นห้าประเภท คือ หนึ่ง สิ่งตีพิมพ์บนแผ่นกระดาษ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นหนังสือ วารสาร นิตยสาร จุลสาร สอง สิ่งบันทึกลายลักษณ์อักษรด้วยมือ เช่น จดหมายตอบโต้ ต้นฉบับลายมือด้วยตัวเขียนหรือพิมพ์ สาม สื่อ สื่อโสตโสตทัศน์ เช่น รูปภาพ แผนที่ แผนภูมิ ภาพเคลื่อนไหว ภาพยนตร์ สี่ วัสดุย่อส่วน เช่น ไมโครฟิล์ม ไมโครฟิช ไมโครคาร์ และ ห้า สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น แผ่นจานแม่เหล็ก แถบแม่เหล็ก จานเสียง ซีดีรอม หนังสือ เป็นสิ่งพิมพ์ที่เกิดจากความรู้ ความคิดสติปัญญา และประสบการณ์ของมนุษย์ จัดทำเป็นรูปเล่มหนังสือ แบ่งตามลักษณะเนื้อหาได้ห้าประการ คือ หนึ่ง สารคดี สอง หนังสือบันเทิงคดี สาม ตำรา สี่ หนังสืออ้างอิง และ ห้า สิ่งพิมพ์รัฐบาล ส่วนต่างๆของหนังสือโดยทั่วไปแบ่งเป็นสี่ส่วน หนึ่ง ส่วนปก ก็จะมีประกอบด้วยใบหุ้มปกหนังสือ ปกหนังสือ และใบรองปก สอง ส่วนเริ่มต้น ประกอบไปด้วย หน้าชื่อเรื่อง หน้าปกใน หน้าลิขสิทธิ์ หน้าคำอุทิศ หน้าคำนิยม สารบานหรือสารบัญ หน้าคำนำ หน้าประกาศคุณูปการ สารบัญภาพประกอบหรือบัญชี ภาพประกอบ สาม ส่วนเนื้อหา สี่ ส่วนท้ายหรือส่วนเสริมหนังสือ ประกอบด้วย เชิงอรรถ อภิธานศัพท์ ภาคผนวก บรรณานุกรม และดัชนี ต่อไปเรามาดูวารสารและหนังสือพิมพ์ เป็นสิ่งพิมพ์ที่ออกเป็นตอนๆ ต่อเนื่องกัน มีกำหนดระยะเวลาที่ออกแน่นอนสม่ำเสมอและติดต่อกันไปตามลำดับ เช่น รายวัน รายสัปดาห์ รายปักษ์ รายเดือน และรายสามเดือน วารสารและหนังสือพิมพ์เป็นสิ่งพิมพ์ต่อเนื่องที่เสนอเนื้อหาสาระในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะมีการจัดทำวารสารหลายลักษณะ ซึ่งแต่ละลักษณะมีชื่อเรียกดังนี้ นิตยสาร คือสิ่งพิมพ์ที่ให้ความบันเทิงและความรู้ทั่วไปไม่เน้นหนักทางวิชาการ วารสารทางวิทางวิชาการ เป็นสิ่งพิมพ์ที่จัดพิมพ์โดยสมาคมทางวิชาการ สถาบันหรือหน่วยงานวิชาการ สาขาวิชาใดวิชาหนึ่ง ขอบเขตของเนื้อเรื่องประกอบด้วยบทความ รายงานและข่าวความเคลื่อนไหวทางวิชาการ วารสารวิเคราะห์และวิจารณ์ข่าว เป็นสิ่งพิมพ์ที่เสนอข่าวในรูปของการวิเคราะห์วิจารณ์ ข่าวที่นำเสนอ ส่วนใหญ่ได้แก่ข่าวเศรษฐกิจการเมืองสังคมและวัฒนธรรม ส่วนประกอบของวารสาร ประกอบไปด้วย ปก ปกวารสาร สารบัญ คำคอลัมน์ต่างๆ ส่วนประกอบของหนังสือพิมพ์ จะมีภาพหัวข่าว ความนำ และภาพถ่าย จุลสารและกฤตภาค จุลสารเป็นสิ่งพิมพ์ที่ให้สารสนเทศเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ส่วนมากเป็นสารสนเทศที่ทันสมัย อยู่ในความสนใจของบุคคลทั่วไป ส่วนกฤตภาคเป็นบทความเหตุการณ์สำคัญเรื่องราวต่างๆ รูปภาพรูปบุคคลที่มีชื่อเสียง แผนที่หรือสารสนเทศอื่นๆ สื่อโสตทัศน์ สื่อโสตทัศน์นั้นก็คือ โสตทัศน์วัสดุหรือวัสดุไม่ตีพิมพ์ หนึ่ง โสตวัสดุ หมายถึงวัสดุที่สื่อสารโดยผ่านประสาทหู หรือการฟังโดยแบ่งออกเป็นสามชนิด แผ่นเสียงหรือจานเสียง แถบบันทึกเสียง และ ซีดีออดิโอ สอง ทัศนวัสดุ หมายถึงวัสดุที่สื่อสารโดยผ่านประสาทตาหรือการเห็น ทัศนวัสดุแบ่งเป็นเก้าชนิด ประกอบไปด้วยรูปภาพ แผนที่ ลูกโลก วัสดุกราฟิก ภาพเลื่อน ภาพนิ่ง แผ่นโปร่งใส หุ่นจำลอง และของตัวอย่าง สาม สื่อโสตทัศน์ หมายถึงวัสดุที่สื่อสารโดยผ่านประสาทหูและตา สื่อโสตทัศน์แบ่งเป็นสามชนิด คือ หนึ่ง ภาพยนตร์ สอง แถบวิดีทัศน์ และ สาม ภาพนิ่งหรือภาพเลื่อนที่มีเครื่องบันทึกเสียงติดตั้งประกอบ วัสดุย่อส่วน หมายถึงวัสดุที่บันทึกสารสนเทศ จากสิ่งพิมพ์ที่เป็นหนังสือวารสาร หนังสือพิมพ์ วิทยานิพนธ์ จดหมายโต้ตอบ หนังสือหายาก ต้นฉบับ โดยการถ่ายในลักษณะย่อส่วนลงบนแผ่นฟิล์มขนาดเล็ก เพื่อประหยัดเนื้อที่ในการเก็บและป้องกันการฉีกขาด ทำลาย แบ่งได้สองประเภทคือฟิล์มโปร่งใสและบัตรทึบแสง สุดท้ายสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หมายถึงสื่อที่บันทึกสารสนเทศด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ อาจอยู่ในรูปของสื่อบันทึกข้อมูล ประเภทสารแม่เหล็ก เช่น แผ่นจาน แม่เหล็กชนิดอ่อน และสื่อประเภทจานแสง บันทึกอักขระแบบดิจิทัล ไม่สามารถอ่านด้วยตาเปล่า ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์บันทึกและอ่านข้อมูล